สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเนื่องจากประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นได้ลงนามอนุมัติผ่านการช่วยเหลือยูเครนไปและเวลานี้ได้มีการดำเนินการจัดหาจัดส่งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการตอบโต้กองทัพรัสเซียจากความขัดแย้งที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนานกว่าสองปีและตอนนี้ดูเหมือนว่ายูเครนนั้นกำลังเพลี่ยงพล้ำในสมรภูมิรบ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าทางด้านเจนนิเฟอร์ ปานมีเอรีอดีตผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารในการหาเสียงของทางด้านฮิลลารีคลินตันเมื่อปี สองพันสิบหก ก็ได้บอกว่าสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับโลกไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งกับการผ่านเงินทุนเพื่อยูเครนแต่สิ่งที่ผู้คนกังวลในชีวิตประจำวันของพวกเขาคือเรื่องยูเครนนั้นก็จะไม่ถูกกล่าวถึงในการหาเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้การรายงานข่าวโดยทางด้านยูกอฟบริษัทสำรวจความเห็นสาธารณะระดับโลกเมื่อเร็วๆนี้พบว่าในความคิดเห็นที่แยกไปตามแนวทางของพรรคทางผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคเดโมแครตนั้นเห็นด้วยกับการสนับสนุนการช่วยเหลือยูเครนถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทางผู้ลงคะแนนเสียงให้กับพรรครีพับลิกัน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าสหรัฐไม่ควรให้การสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนขณะเดียวกันนั้นทางด้านบริดเจสบริงเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำยูเครนก็ได้ออกมาแจกแจงรายละเอียดของแพ็กเกจการช่วยเหลือล่าสุดจากสหรัฐถึงยูเครนให้กับผู้สื่อข่าวได้รับทราบบอกว่าวัตถุประสงค์หลักของแพ็กเกจความช่วยเหลือมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับยูเครนนั้นได้แก่ความช่วยเหลือทางด้านทหารและก็เศรษฐกิจ การสนับสนุนการปฏิรูปประเทศบนเส้นทางสู่การรวมตัวเข้ากับสหภาพยุโรปและนาโตและความรับผิดชอบต่อความช่วยเหลือของสหรัฐนั่นคือสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้อนุมัติงบประมาณก้อนนี้ทางด้านในส่วนของบริดเจตบริงนั้นยังระบุในรายละเอียดว่าวัตถุประสงค์แรกของการช่วยเหลือก็คือการช่วยให้ยูเครนชนะสงครามส่วนวัตถุประสงค์ที่สองคือการช่วยให้ยูเครนนั้นรับชัยชนะในอนาคตซึ่งโดยพื้นฐานแล้วหมายถึงการสนับสนุนความพยายามของยูเครนในการรวมเข้ากับสหภาพยุโรปและนาโตและเปลี่ยนตัวเองให้เป็นประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งและเจริญรุ่งเรืองส่วนในวัตถุประสงค์ที่สามนั้นก็คือความรับผิดชอบซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในบริบทของการสนับสนุนชาวยูเครนอย่างต่อเนื่อง โดยงานส่วนหนึ่งของตนและทุกคนที่สถานทูตสหรัฐจะต้องทำก็คือการกำกับดูแลเงินกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อการสนับสนุนยูเครนที่เหมาะสมต่อไปทางด้านบริดเจตบริงนั้นยังระบุนะครับนอกเหนือจากแง่มุมการทหารแล้วสหรัฐนั้นยังเข้าถึงความสำคัญของการสนับสนุนเศรษฐกิจของยูเครนดังนั้นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจการช่วยเหลือมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจึงมุ่งเป้าไปที่การสนับสนุนความพยายามในการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนและการสนับสนุนการส่งออกอีกด้วย ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากทีมงานหาเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนว่าตอนที่หาเสียงนั้นผู้นำสหรัฐจะหลีกเลี่ยงในการใช้เรื่องของประเด็นยูเครนในการหาเสียงโดยเฉพาะการใช้งบประมาณมหาศาล หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงท้ายของเขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะครับเพื่อจะไปช่วยเหลือยูเครนเรื่องนี้เนี่ยครับกำลังกลายเป็นประเด็นขัดแย้งในสหรัฐอเมริกาเพราะหลายฝ่ายนั้นก็บอกว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่เหมาะสมในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่ผู้นำประเทศนั้นให้งบประมาณมหาศาลแบบนี้ช่วยเหลือยูเครนนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ